ถูกไม่ได้เพราะณวันนี้สินค้าประเทศไทยราคาไม่ถูกนะ ราคาไม่ถูก เลย แต่เราอยู่ได้ด้วยการสร้างคุณค่าก็ เนี่ยแต่ถ้าค่าแรงคือต้นทุนเราแพงกว่าคุณค่าที่เราพยายามเร่งสร้างอยู่ เราจะสะดุดตัวเราเอง หรืออันหนึ่งก็คือบริษัทถ้าเราตัวเราเองเรายอมไม่ได้เราก็เริ่มต้องไป คือ SME จะตายคนแรกถ้าบอกตรงๆพอ SME ตายเนี่ยก็ สุดเรารอดอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องการรอดอย่างนั้นนะคะ เราไม่ต้องการรอดโดยที่สุดท้ายเราไปซื้อเวียดนามหมดอย่างเงี้ยหรือไปซื้ออินโด part จากอินโดนีเซียหมด มันไม่ควร แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาค่าแรงขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ถามว่าคนงานที่จะได้รับค่าแรงนี้จะเป็นคนไทย หรือคนต่างด้าว ในปัจจุบันคนไทยเลือกงานนะคะ เลือกงานคือค่าแรงแม้กระทั่งณตอนนี้ก็ขับหาคนงานไม่รู้มีใครอยู่อุตสาหกรรมอาจจะรู้นะคะหางานยากนะคะ ดิฉันปะป้ายนี่ <laughs> คนงานไม่เคยครบสักวันเลยแม้กระทั่งโตโยต้าเขาก็มีปัญหานี่ขนาดเขาจ่ายแพงกว่าเรานะคือคนคือมันมีหลายมุมมองอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือว่าค่าแรงก็ต้องขึ้นแต่ต้องขึ้นเป็นขั้นตอนแล้วที่สองคือประเทศไทยเดี๋ยวนี้เราเลิกพูดแล้วว่า มีแต่ให้อะ เราต้องสอนให้คน คืนกลับด้วย เราไม่บอกเลยว่าให้ขนาดนี้แล้วคนจะต้องทำงานยังไง ซึ่งอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยยูเนียนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาต่อรองค่าแรงกับองค์กรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาขอสวัสดิการเพิ่มเขาขอเงินเดือนเพิ่มขนาดนี้แต่คนงานจะทำงานอันนี้มากขึ้นจะลด ของเสียมากขึ้นจะอะไรก็แล้วแต่ภาพนี้ไม่มีใครพูดเลย ซึ่งอันนี้อันตรายเพราะว่าเรากำลังอยู่ ในช่วงของการเมืองที่พยายามให้อย่างเดียวค่ะ แล้วมัน spoil คนนะคะมัน spoil คนมากจนคนมีความรู้สึก ใครให้เยอะกว่ากัน แล้วฉันก็ไม่ต้องทำอะไรฉันยังแบบเดิมไม่ได้อันนี้ที่เป็นจุดที่น่าห่วงมากเลยเราต้องสอนคนด้วยว่าเราจะขยันยังไงเราจะเก่งขึ้นยังไงเราจะดีขึ้นยังไงตรงนี้ไม่พูดเลยไม่มีใครพูดเลยมีแต่รับ เป็นหนี้ล้างหนี้เขาอีกยิ่งเป็นการ spoil คนอย่างแรงที่ไม่เห็นด้วยก็ตรงลักษณะนั้นควรให้แต่ว่าให้เป็นขั้นตอนแล้วที่สองก็คือให้พร้อมคนต้องทำด้วยคือมันคุณรับขาเดียวไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ คุณรับมันก็ต้องทำอะไรไปด้วยมันถึงจะนั่นและอย่างหนึ่งคือค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะ workers เท่านั้นนะคะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นบรรทัดฐานของทุกอัน ถ้าคุณขึ้นเมื่อไหร่นะถามว่าคนงานไปทำงานตามร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ถามว่าเขาไม่ขอขึ้นเหรอ ขอขึ้นทั้งนั้นนะคะ ไม่มีน้องมั่นใจว่าไม่มีที่ไหนไม่ขอขึ้นแล้วถามว่าจะเกิด inflation ไหม อะไรนะของแพงมันก็จะแพงขึ้นหมดแล้วสุดท้ายถามว่าได้ป่ะเนี่ยเงินที่ได้เพิ่มมากับทุกอย่างในชีวิตแล้วมันแพงขึ้น ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยใคร บริษัทจะเขาจะค่อยๆ absorb ได้ มันเป็นช่วงที่มันเพราะที่ผ่านมามันก็ absorb แล้วก็ไม่ได้ไปขึ้นราคาสินค้าแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นมากปั๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันไปแตะราคาสินค้าทันทีเลย
ผมขออนุญาตอีกสักคำถามนะครับ ก่อนจะ พอท่านผู้บรรยายตอบไป2 ชั่วโมงแล้วนะครับ คือปัญหาขณะนี้เนี่ยกิจการโดยเฉพาะยิ่งธนาคารถูก merge แล้วก็ take over มาก แล้วก็องค์การธุรกิจในประเทศไทยก็ค่อนข้างอ่อนแอเมื่อเทียบกับต่างประเทศที่อะไรคือปัจจัยคือประเด็นที่สำคัญที่สุดที่องค์การธุรกิจจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจและปรับปรุงตนเอง เพื่อจะรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้สามารถอยู่รอดได้ในยุคการแข่งขัน
ดูอย่าง dealer เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเคยอยู่ในจุดหนึ่งที่เขาจะทิ้งธุรกิจละ คือเพราะตัวเองก็รวยนี่ตัวเองก็มีตังค์อ่ะการศึกษาก็ดีไปทำงานเงินเดือนแพงเนี่ยนะเป็นแสนนั่งขับขี่รถสปอร์ตยังได้เลยพ่อแม่จ่ายได้ แล้วทำไมเขาไม่ทิ้ง ก็คือว่าเราสิ่งที่เราควรทำประเทศชาติควรทำหรืออย่างน้อย คนในธุรกิจเองเนี่ยต้องช่วยกันทำก็คือเราต้องหันกลับมาพัฒนาตัวเราเอง แล้วก็การสร้างเครือข่ายนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือเรียนรู้จากกันและกันเมื่อก่อนร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นศัตรูกันหมดนะคะ ในจังหวัดหนึ่งเนี่ยถือว่าอีกร้านหนึ่งคือคู่แข่ง ข้อมูลแชร์ไม่ได้ ถือว่าเป็นศักดิ์ศรี เธอขายเยอะเธอขายน้อยไม่มีใครบอกใครเลย แต่พอเราจัดอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เราสอนให้เขารู้จักที่จะเปิดตัว พัฒนาตัวแล้วก็เห็นความสำคัญของเครือข่ายอันนี้แนะนำมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ใช่ได้จากเราอย่างเดียวเขาได้จากกันและกันเอง เดี๋ยวนี้เวลาเขาจะทำใครเปิดร้านนี่ก็ไปกันหมดเลยนะ เมื่อก่อนนี้จะไปนี่ต้องส่ง spy เจ้าตัวไปไม่ได้เสียศักดิ์ศรีเดี๋ยวนี้หมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นเพื่อนกันหมดก็จับมือกันไปแล้วก็เจ้าของร้านจะบอกเลยอันนี้เฮียอย่าทำนะอันนี้ผมทำแล้วไม่ work หรือเฮียไปทำเฮียไปคิดใหม่นะอันนี้ผมทำแล้วผมโอเค เขาจะเรียนรู้จักกันและกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะสนิทกันมากแล้วก็มันจะทำให้ช่วยกัน ในการที่จะ สร้างองค์ความรู้ของธุรกิจของตัวเองแล้วก็พัฒนาขึ้นไป แล้วก็ค่อนข้างออกมาใช้ได้ค่ะแต่ว่าก็ยังมีอีกเยอะที่ต้องทำนะคะเราก็ต้องคอยจุดประกายแล้วก็คอย เสริมเติมอะไรที่เขายังขาดอยู่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องไม่หยุดในการเรียนรู้แล้วก็ต้องลงมือทำค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับขอกราบขอบพระคุณท่านกอบกาญจน์ สุริยสัตย์ท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงของโตชิบ้าที่ได้กรุณามาให้ความรู้กับนักศึกษาปริญญาเอกของเราในวันนี้และหวังว่าในครั้งต่อไปคงจะได้รับความกรุณาจากท่านอีกนะครับสำหรับรุ่นต่อๆไปครับตบมือให้เกียรติท่านผู้สอน เดี๋ยวจะขอเชิญถ่ายภาพกับนักศึกษาตรงหน้าห้องนี้เชิญพวกเราไปถ่ายภาพกับท่านวิทยากรที่หน้าห้อง